ค่ะวันนี้เราจะ
วันนี้หนูอยู่ที่ไหนวันนี้หนูอยู่ที่ไหนคะ
หนูอยู่
เคียงมูลรีสอร์ท
ที่เทโนโลยี
จังหวัดอะไรอุบ
อุบลรัฐ
ลราช สวยไหมคะดูที่มีที่พักห้องหนูมีกี่ห้อง ริมแม่น้ำมูลเลย ว้าวถอดรองเท้าไหมคะ ว้าวสวยจังเลย ถอดรองเท้าค่ะลูกถอดรองเท้าค่ะ
ไปดูดิ
ไปดูซิห้องน้ำเนี่ย เปิดไฟด้วยนะ
ไม่มีตู้เย็นเหรอน่าจะมีนะ
ว้าว
ว้าว
ว้าวห้องน้ำสวยจังเลยหันหน้ามาดิ
ด้วย
อะไรนะคะ
อ่านด้วย
ดูนี่สิ
มีชักโครกด้วย
หรอ
ว้าว ที่ผักด้วยกับผัก
อ่ะยืนตรงนี้เดี๋ยวมาม่าถ่ายรูปให้ เยี่ยม ไปถ่ายตรงที่เตียงนอนปะไปนั่งตรงโซฟาน้อยนะ ตรงไหนมีอีกมีมันเราเล่นซ้อนหาเหมือนพี่บีมได้ไหม นี่นั่งตรงนี้เดี๋ยวมาม่าถ่ายรูปให้
อยากเล่นชนหาวันที่
อ่ะนั่งกับป๊าป๊า
อยากเล่นชนหาวันที่ปี
หลังเล่นซ้อนหาพี่บีม
นู่นไงมุดเข้าไปใต้โต๊ะ
นี่ไงตู้เย็น
อยู่ไหมเออเอายาพ่อแช่ไว้
หาตู้เย็นเจอแล้วเหรอ
อ๋อตู้เย็นเพิ่งจะเจอ
ไม่เพราะว่า
มันเสริม
หนูอยากไปว่ายน้ำ
ที่จริ
ใช่เพราะว่ามัน
แล้ว
งห้องนี้คือเป็นห้องวิลล่านอน2
กว้าง
คนแต่เสริมได้อีก2 คนอยู่ได้6 คนสบายเลยนะย่าเนาะ ห้องใหญ่
เสียบไว้ที่ไหน
โอ้ยอย่าเพิ่งเอาออกสิ อย่าเพิ่งสิถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน กล้องป๊าป๊าอยู่ไหน
นอนลงเลยปูป้า
นอนเลยสบายนี่มานอนเอาแรงก่อนยังไม่ได้ออกไปหรอก
เราเสียบปลั๊กไว้แล้ว
ต้องติดป้าไปแล้วเลย
มากิน welcome drink ก่อนนี่เขาเอา welcome drink มาให้นี่เลย
อยากว่ายน้ำ
ไหนชิมน้ำมะพร้าวดิ ชิมสิ
ไม่
เอามากินเย็นๆเลยเท้า
กินเพีย
อุลากาตาเนี่ยเท้า
กินเพีย
กินแจ้ยังไงกินเรากินแจ้กินไหม
เสียบอยู่
เดี๋ยวมันจะบาดมือเอานะลูกอันนั้นน่ะเออ
ทำไมอะคะ
ฮะ
ทำไมอะ
ทำไมล่ะคะก็ป๊าป๊าถูกมันบาดสองรอบแล้ว
มากินน้ำมะพร้าวกับย่าไหม
น่ารัก
ใช่ไปกินน้ำมะพร้าวไปลูกไป
น้ำมะพร้าว
มีช้อนมากินเนื้อด้วยนะ
มีช้อนไหม
มี ให้มาด้วย
เออ ดีว่ะ
ดีดีดีฉลาดดี
หนูอยากไปว่ายน้ำ
รอก่อนเดี๋ยวมาป๊าป๊าเปลี่ยนชุดก่อน
เออ
รอแป๊บนึง
จะโดดก็โดดเลย หรือจะถ่ายรูปก่อนไหม
ไม่ เฮ้ยยกอันนี้เอาลงไปให้หน่อย
หนูยกเองค่ะโตแล้ว
หนูยกไม่เป็น
ยกเลย <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดรอป๊าป๊าก่อนมันอันตรายค่ะ กติกาในการว่ายน้ำต้องทำยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวนะคะ
ไปไหนคะ ไปล้างตัวก่อนค่ะ อ๋อ บอกเพื่อนๆอย่าลืมนะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกดช่วยหนูด้วยนะคะ
ช่องไหนคะ
เฮ้ยไม่รู้ว่าด้วย
รอ
นู่น
ไหน
นู่น
เรือ เหรอคะลูกสวยไหม
ไหนคะอยู่อยากเล่นน้ำ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะรอป๊าป๊าก่อน
ฮัลโหล เนี่ยหุยมุดน้ำด้วย โอ้ย
<laughs> มุดไปเหมือนคุณครูสอน
กิ๊บหลุดหมดแล้ว เอากิ๊บออกก่อนอย่ากรีดอย่ากรีดเอากิ๊บออกก่อน
พอใจไหมพอใจไหม
หัวใจ
กลับบ้านไหม
ไม่
กลับบ้านได้แล้ว
เอาไม่กลับบ้านเหรอ
ยัง ไม่กลับ
กลับได้แล้ว
กลับบ้านกันดีกว่า
ว่ายน้ำแล้วไง
ยังไม่ไปนะ ไปอีกเลย
กลับบ้านกันเถอะมาม่าว่า
ยัง
ไอแจ๊กๆเหรอ
ไม่เป็นไรอยู่กับหมอไม่ต้องกลัว
หมอมียาไหมล่ะ
หมอเดี๋ยวมีร้านขายยา
ลงมา
เอาหน่อยตีขาแรงๆตีขาแรงๆนั่นแหละเออตีขาตีขาไป เออให้มันหัดตีขาทางเออน่ะตีไป
ตีไป ตีไป
อ่ะ
ไปแล้วเด้อ
อลิสพยูนยักษ์ไปแล้วอลิสพยูนยักษ์ไปแล้ว
นี่มันอะไรมันงาม ดี
ลงมา
เอาไปกับขึ้นมาหาย่านี่
ได้สิว่ายไป เตะขา ตีขาด้วย
นักกีฬาเขาต้องมุดน้ำไปด้วยเห็นไหมน่ะ นักกีฬาหมู่บ้านน่ะเห็นไหมเขามุดน้ำมันน่ะพะน่ะพะน่ะพะน่ะ อ่ะเจ๊เอ้ยเก่งจังเลย <laughs>
โอ้ยถึงแล้ว
หัวชนหัวชนนะทีนี้โดดมาใหม่นะคะนักกีฬาค่ะ
มากลับไปทางนี้สิ แล้วจะขึ้นไปทำไมล่ะ โอ้ย
โดดตรงนี้มันตื้น
ตรงนั้นมันกระโดดไม่ได้
โดดตรงนั้นไม่ได้มันตื้นลูก
กระโดดตรงนั้นเดี๋ยว
ขาหัก
จะไปโดนมันเตี้ยตรงนั้นโดดลงไปเลย โดดไปเดินโดดก็ไปหาป้าป้าคนนั้น
โอ้ยกระโดดจม
โดดแบบนั้น ไม่รอดแน่
เออไปไปไป
ไปไหม
เอาดาบขึ้นไปยังเดิน
ก็นางเงือก
โอ้นั่นเหรอ
ไปแล้ว
ไปไปไปกินข้าวขึ้นไป
ใครจะมาเจอมัน
ด้านนี้ไม่มีหรอกมีฝั่งนี้ อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> ไปเข้าไปกินข้าว
อย่าแวะทุกที่
เดี๋ยวไปนั่งตรงไหนนั่งข้างนอกไหม ไปนู่นนั่งอันใหญ่นู่นน่ะไปนั่งโต๊ะใหญ่
ว้าว
อันนี้จะกินอะไร
จริงๆ
กินฮอทดอกกับข้าวเห็นไหม
นี่มีแตงโมด้วย
ขอบคุณค่ะ
ดูอ่ะ
อืม กาแฟดริปใช่ไหมเป็นดริปใช่ไหมครับ
โอ้ยเพลงเพราะจังเลยพี่อลิส โอ้ยปาตั้งโกด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ
ทำไมมันหนักจังเลย
อลิสอยากได้อะไรคะ อลิสเป็นลิงสิเลือกกล้วยก่อนอันดับแรก ใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้เป็นลิง
ใน
อ่ะอลิสกินน้ำส้มไหม
สีเดียวครับ
อ่ะเทน้ำส้มให้ปู่กับย่า
โอ้ยมีแก้วเด็กด้วย
แล้วมีแก้วเด็กค่ะ อร่อยไหม
ภาษาอังกฤษเรียกอะไรลูก
บานั่น
มันจะอืด
ฮะ สะอึกทำไงให้หายสะอึก
กั้นหายใจปิดจมูกก่อน
บอกก่อนว่ากล้วยเขาเรียกอะไร
กล้วยเขาเรียกอะไรลูก
มันน่ะ มันนั่นน่ะ
เบอร์นั่นเหรอ
พอเสร็จผมจะไปว่ายน้ำต่อ
ได้ค่ะคนสวย
จะเอาชุดเดิมไหม
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวให้ไหว้ทั้งวันเลยวันเนี้ย
ชุดนี้
เอาไปกินข้าวเยอะๆก่อน
กินข้าวต้มหมูนะคะ
จะมาอีกไหมนี่
จะเอา ข้าวต้ม
เดี๋ยวเขาเอาข้าวต้มมาให้ค่ะ
เขามีบ้านพักกี่หลัง
แล้ว
กี่หลัง
ก็อะไรอีก
อ่ะลองชิมสิทำให้ปู่กินสิ
ป๊าป๊าขา ป๊าป๊า
ขา
อันนี้แขนนี่นะ
ใส่เลย เออก็มันกินไม่ได้ไงคะ
นี่เขาป๊าป๊าจะได้กินง่ายไหมของป๊าป๊าน่ะ
ได้แล้ว มะพร้าวอ่ะ
ถ้าไปกินข้าวเสร็จพาหนูไปเล่นน้ำจริงๆนะ
ได้ค่ะ
จริงๆนะ
ได้ค่ะ